เนี่ยออกกำลังกายหนักไปหรือเบาไปหรือเปล่า ความเข้มข้นของการออกกำลังกายนะครับจะแบ่งออกเป็น 4 ระดับ ได้แก่ความเข้มข้นต่ำ ปานกลาง สูง และสูงมาก โดยเราสามารถประมาณช่วงการออกกำลังกายของเราเนี่ยตามอัตราการเต้นของหัวใจในช่วงเวลานั้นๆ ความเข้มข้นต่ำเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจจะน้อยกว่า 55% ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุด ความเข้มข้นปานกลางจะอยู่ที่ 55-74% ซึ่งจะเป็นการออกกำลังกายในโซนแอโรบิกที่เราแนะนำให้ออกนะครับ ส่วนความเข้มสูงเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจจะอยู่ที่ 75-90% และสุดท้ายความเข้มข้นสูงมากจะมากกว่า 90% สำหรับวิธีการคำนวณอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดเนี่ยเราสามารถคำนวณได้จากการเอาอายุลบด้วยเลข 220 เช่น ผมเนี่ยอายุ 25 ปี อัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดเนี่ยจะประมาณ 195 ครั้งต่อนาที ถ้าเราออกกำลังกายความเข้มข้นปานกลางเนี่ยก็จะมีอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยอยู่ในช่วง 107 ถึง 144 ครั้งต่อนาที ถ้ามากเกินไปแล้วก็ออกให้เบาลง ถ้าต่ำเกินไปแล้วก็ออกกำลังกายให้หนักขึ้นนะครับ